สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนวันนี้ seenothing Channel จะพาคุณผู้ชมมาชมบ่อปลาคาร์ฟที่สวยงามแห่งหนึ่งครับภายในวัดทวีกาละอนันต์คลองหนึ่งปทุมธานีครับไปชมกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงครับ นี่คือบ่อปลาคาร์ฟที่สวยงามแห่งหนึ่งภายในวัดทวีกาละอนันต์นะครับสามารถที่จะมาให้อาหารปลาที่นี่ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นศพพระที่มรณภาพไปแล้วแต่ว่าไม่เน่านะครับก็จะมีตั้งไว้ให้ท่านมาสักการะที่เจดีย์สีชมพูภายในวัดทวีกาละอนันต์เช่นกันนะครับ และพบกันใหม่ครับกับ seenothing Channel สวัสดีครับ